สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel <laughs> วันนี้แม่ซิมอนตื่นแต่เช้าเป็นทรงเมื่อยๆพี่น้องเลิกงานค่ำแต่สิมาเว้าเรื่องเมียฝรั่งคือเก่าล่ะเด้อจ้ามันเรื่องหลายแต่เรื่องแม่ซิมอนก็สิมาเสริมสวยจักหน่อยก่อนก่อนสิไปเฮ็ดงาน โอ้ยชีวิตแต่ละวันของเมียฝรั่งนะพี่น้องดิ้นรนในต่างแดนบ่เฮ็ดงานก็บ่มีกินบ่มีส่งพ่อแม่ การงานอันในแต่ละคนก็ว่าไผตื่นแต่เช้าเข้างานจักโมงเนาะแม่ซิมอนก็คนหนึ่งนะพี่น้องต้องตื่นแต่เช้าเพื่อสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ เพื่อสิไปหาเงินหาคำ <laughs> ทาครีมก่อนพี่น้อง เรื่องเมียฝรั่งอันนี้ก็จะเป็นเมียฝรั่งที่ว่ากดดันเนาะจะกดดันแนวใดก็คือว่า คนที่ว่าอั่นเปลี่ยนตับนั่นแหละพี่น้องเอาเรื่องเพิ่นนั่นมาเว้าสู่กันฟังเนาะเพิ่นก็ความทุกข์ใจของแต่ละคนแม่สิบอกก็ถามเพิ่นล่ะเพิ่นก็ให้เล่าให้ฟังนั่นล่ะเพื่ออาจจะเป็นผู้หญิงคนไทยที่ได้ผัวฝรั่งอาจจะเจอคือยังเพิ่นก็ได้ ก็เลยแม่สิมันก็สิมาเล่าสู่กันฟังอีก การที่ว่าเฮาได้อันใดสามีฝรั่งได้สาสามีฝรั่งที่มาอยู่ประเทศบ้านเขา คนทางบ้านเฮาญาติพี่น้องโหติโกติกาพ่อแม่ก็สิคิดว่าได้ผัวฝรั่งขึ้นว่าชื่อว่าเป็นฝรั่งก็สิว่าฝรั่งรวยสุผู้สุคนน่ะพี่น้อง แต่ความเป็นจริงแล้วๆเขาบ่ได้มาอยู่ได้มาอาศัยอยู่นี่ เขาบ่ได้มาเห็นการดำรงชีวิตอยู่นี่ เขาก็เลยคิดว่าฝรั่งรวยสุผู้สุคน ทางบ้านเฮานะทางเมืองไทย อันนี้เพิ่นก็สิมาเว้าเรื่องครอบครัวชีวิตเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง บางเรื่องบางราวในครอบครัวมันก็บ่ได้อันใดละเอียดมากมายหรอก แต่ว่าความเห็นความอยากได้ของพี่น้อง ที่เพิ่นเว้าสู่กันฟังนี่แหละพี่น้องเมียคนไทยที่ว่าเพิ่นผ่าตับ เพิ่นก็เลยบอกว่าชีวิตของเพิ่นน่ะ ที่ว่าได้ผัวฝรั่งมาอยู่นำกันกับเขาแล้วแล้ว <coughs> ตอนมาอยู่แรกๆเลย ที่เพิ่นทันได้เฮ็ดงาน ที่เพิ่นต้องเรียนภาษาบ้านเขา เพิ่นก็เลยอันใดแบบว่าเจอความกดดันจากพ่อแม่พี่น้อง แม่กับพ่อนี่ก็ไปตามพี่น้องของเพิ่นคือว่าในหมู่บ้านของเพิ่นก็สิมีคนได้ผัวฝรั่งคือหยังกัน ได้ผัวฝรั่งบัดตาที่นี่เขาได้ผัวฝรั่งเฒ่า เขาก็มีบ้านมีเฮียนมีรถมีที่มีทาง ผัวฝรั่งเขาก็ซื้อให้พี่น้อง ผัวฝรั่งเขาซื้อให้ให้เมียในสาวส่ำน้อย อยู่เมืองไทยบัดที่นี่เพิ่นก็มาได้ผัวฝรั่งคือหยังเขาก็บ่ไกลกันดอกหมู่บ้านเดียวกัน แม่เพิ่นก็เข้าสมาคมแม่แม่เพิ่นน่ะนะเข้าสมาคมคนสมาคมคือ อันกินเหล้ากินยานำละบ้านคนนั้นคนนี้นะพอเห็นลูกคนอื่นเขาได้ก็มาว่าลูกตะของมากดดัน ลูกอีนั่นมันคือได้รถลูกอีนี่มันคือมีเงินซื้อที่ผัวเขาคือดีแท้มึงคือได้ผัวคือบ่มีหยังมึงคือบ่เลิกกันกับผัวมึงไปหาผู้ใหม่เอาบักกันทีว่ามันซื้อหยังให้ได้พุ่นพ่อแม่บางคนก็คิดจังซั่น ลูกกับผัวเขาก็บ่ได้มีปัญหากันบ่ได้ทะเลาะกันพี่น้อง เขาบ่ได้มีอุปสรรคที่จะทะเลาะวิวาทกันเรื่องเกี่ยวกับเงินกับทองเขาก็มีความสุขอยู่กันได้แต่เป็นทางพี่น้องมาอั่นกดดันให้เพิ่น คนข้างบ้านที่ว่าได้ผัวฝรั่งอายุน้อยได้ผัวเฒ่า อันเขาก็ ผัวเขาก็ซื้อรถ ซื้อรถไถ แม่เขาก็ซื้อรถไถแน่รถกระบะแน่ซื้อที่ให้แน่ ที่นี่เมียอั่น เมียฝรั่งบางคนที่ว่าผัวเพิ่นบ่ได้ซื้อให้ก็คือจั่งเพิ่นเขาก็เห็นก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เขาก็มีความอันใดแบบว่ากดดันเนาะพี่น้องมันกดดันเด้ถ้าแม่นชีวิตผู้ใดที่ว่าได้ผัวฝรั่งที่แบบว่าหาเช้ากินค่ำอันก็บ่ทันได้ให้อันก็ทันได้หาให้เมียให้หยังสินะไผฝรั่งสิไปหาให้เมียปานนั้น เขาก็เฮ็ดงานเฮ็ดการอันเสียค่าบ้านค่าเรือนค่าภาษงภาษี คนที่ว่าอยู่เมืองไทยอั่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ได้มาฮู้มาเห็นว่าฝรั่งเขาใช้ชีวิตจั่งใดเพิ่นก็คิดว่าฝรั่งมีเงินมีทองหมด เห็นนั่นบ้านผู้ใดนั่นฝรั่งอันลูกผู้ใดได้บ้านได้รถได้ที่ได้ทางก็ว่าแต่ลูกตะของว่าอั่นได้ผัวฝรั่งขี้นก ฝรั่งมันบ่ได้ขี้นกพี่น้อง ข้อยสิบอกเด้อ ฝรั่งเขาอันใดใช้ชีวิตสวัสดิการดีกว่าบ้านเฮาอีก การงานเขาก็ดีอยู่แต่ว่าบางคนก็อายุน้อยก็คือจั่งแม่มีอันแม่ซิมอนได้ผัวอายุน้อยก็บ่ทันได้ก็บ่ทันได้ซื้อนั่นซื้อนี่ก็คือว่าหาซอยกันไปก่อน แต่ความซื้อให้เขาเขาก็ซื้อให้อยู่แต่ว่าพูดถึงเขาก็บ่ได้ซื้อแบบฟ้าวฟังซื้อรถซื้อรถไถซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ เพราะว่าหยังเขาก็เบิ่งการเงินเขาการงานเขาเงินเดือนเขาเท่าใดเขาก็กะบ่แม่นผัวฝรั่งเฒ่าบางคนเขาเก็บเงินมาจนเขาจะเกษียณแล้วบ่แม่นเขาขายที่ขายทางอยู่บ้านเขาอยู่เมืองนอกแล้วเขาก็ไปทุ่มเทสาวอันใดบ้านเฮาอั่นบางคนเขาก็เป็นจั่งซั้นฝรั่งหมดโตญ้อนผู้หญิงก็มีเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าฝรั่งบางคนเขาคือว่าอายุเขาอั่นสามสิบสี่ สามสิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบหกเขาจะตั้งอันใด อันฐานะชีวิตเจ้าของอยู่กำลังจะมั่นคงอยู่ ที่นี่แม่ซิมอนก็เลยได้ยินเพิ่นเว้าว่าผัวเพิ่นน่ะ เห็นเมียเพิ่นน่ะ กดดันกับชีวิตเนาะเมียเพิ่นมีเรื่องหยังเพิ่นก็เว้าสู่ผัวเพิ่นฟังผัวเพิ่นก็รับฟังผัวเพิ่นก็เข้าใจเด้ผัวเพิ่นก็อธิบายอยู่เด้ว่าเพิ่นก็ อันสามารถเลี้ยงดูเพิ่นได้แต่ว่าจะให้ไปสร้างสร้างบ้านสร้างเรือนซื้อนั่นซื้อนี่เลยน่ะผัวเพิ่นบอกว่าให้เพิ่นอายุหลายกว่านี้ก่อนผัวเพิ่นก็ดีดีทุกอย่าง อันเพิ่นก็บอกว่าค่อยเก็บนำกันอันร่วมกันเมียเพิ่นก็เฮ็ดงานเพิ่นก็เฮ็ดงานเก็บซอยกันก็ค่อยไปสร้างไปแปลงญี่ปุ่นถ้าฝรั่งเขาเข้าใจเขาก็สิซอยเฮาอยู่พี่น้องถ้าฝรั่งบ่เข้าใจเขาบ่สนเลยเด้ บางฝรั่งบางคนคือว่าให้ให้เขาไปสร้างบ้านให้ติ เขาสิไปสร้างอีหยังถ้าแม่นว่าเขาอันไหนคิดว่าอั่น เขาบ่ได้อาศัยอยู่นั่นเขายังเฮ็ดงานอยู่นี่ ถ้าเป็นฝรั่งบางคนก็โอเคสงสารเหลือตนเมียไปเห็นสภาพบ้านเมียเลยแล้วเขาก็สร้างบางคนเขาเห็นใจ โอ้ยฝรั่งมันคิดบ่คือกันก็มีพี่น้อง ทีนี้เพิ่นเข้าใจอยู่ว่าสามีเพิ่นนั่นเฮ็ดงานเฮ็ดการแบบว่าก็กินเงินบริษัท แต่รายเดือนรายเดือนพี่น้องเพิ่นก็เข้าใจในชีวิตที่ว่าผัวเพิ่นเฮ็ดงานดำรงชีวิตดูแลเพิ่นอยู่นี่ดี ขนาดเพิ่นไปพาอันไอ้ไปเปลี่ยนอันตับใหม่ การดูแลในบ้าน เพิ่นก็ให้คนที่ว่าจ้างคนมาดูแลในบ้าน ดูแลเมียอย่างดี เพิ่นเข้าใจเลยว่าผัวเพิ่นดีส่ำใดเพิ่นก็บ่หาจะทิ้งเอาผัวใหม่ เพิ่นบ่ฟังความพ่อความแม่ความพี่น้องเพิ่นให้แบบว่า อันไปหาผัวฝรั่งดีๆ อันคือจั่งเขาน่ะ หาบักรวยๆพู้นปานว่าไปหาบักฝรั่งรวยๆอยู่ไสล่ะไปมุดเอาอยู่ไส อันความคิดของอันไอ้บ้านเฮาเนาะก็สิคิดว่ามันบ่ดีมันให้เฮาบ่ได้หาให้เฮาบ่ได้ อันสิมากอบโกยเอาแต่ของเขาก็สิบ่หาเองเลย อันให้ลูกทิ้งกันกับเขา แม่ซิมอนเว้าเรื่องราวของเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นตัดสินใจว่าผัวเพิ่นดีเพิ่นบ่บ่บ่เฮ็ดคือจั่งที่ว่าบางคนเจอ บางคนลูกกดดัน กดดันจากพ่อแม่ว่าโอ๊ยผัวฝรั่งมึงอันไอ้จั่งซั้นจั่งซี้อั่นบ่มีเงินบ่มีทองมึงสิทนอยู่เฮ็ดหยังมึงสิเอาอยู่ติ บ่ฮู้ความรู้สึกเขาอยู่นำกันเขารู้สึกจั่งใดเขาอาจจะฮักกันทำมาหากินซอยกันก็ได้ฝรั่งกับคนไทยบ่แตกต่างกันเลย แม่ซิมอนก็เลยว่า อันใด จริงๆแล้วนะฝรั่งก็ใช้ชีวิตคือจั่งบ้านเฮาทั่วไปนั่นล่ะเฮ็ดงานเฮ็ดการเก็บเงินเก็บทองแต่ว่าเขาจะแบ่งส่วนเงินส่วนทอง เงินกินเงินจ่ายเงินเที่ยวเงินหยังนี่เขาจะแบ่งเขาจะแยกสัดส่วนของเขาดีจะตาย เขาระมัดระวังเงินเขาจะตาย อันเขาอันไอหามาได้เขาก็รู้จักจ่ายแบ่งบัญชีบ้านบัญชีแต่ละบ้านฝรั่งเขาเฮ็ดไว้เรียบร้อยคือจั่งแม่ซิมอน สามีก็เฮ็ดบัญชีการใช้จ่ายอีหยังออกไปแต่ละอย่าง เขารอบคอบจะตายฝรั่ง เพราะว่าหยังชีวิตเขาต้องดิ้นรนด้วยลำแข้งเจ้าของ เขาบ่ได้มาดูแลพ่อแม่คือจั่งเฮาเลย คือว่าเขามีครอบครัวของเขาเขาก็ดูแลครอบครัวของเขา แต่เป็นบางคนเขาก็คือว่าเขาอาจจะเอื้อเฟื้อ คือว่าเขาเห็นพ่อแม่ทางบ้านอาจอายุหลายแล้วเขาอาจจะตกลงกับเมียเขาเขาอาจจะส่งเสียให้ให้ให้พ่อแม่เขากิน อยู่ทางนั้น บางที่ฝรั่งเขาเห็นใจเนาะเขาสงสารเมียเขาเขาอาจจะแบ่งฝรั่งบางคนเขาบ่เอาเลยพ่อแม่พี่น้องเขาบ่ให้เขาใกล้เลยก็มี มันเยอะแยะไป เพิ่นก็เจอว่า เพิ่นก็เจอทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบอกว่า มึงได้ผัวฝรั่ง บ้านก็บ่บ่ไปสร้าง เอ้าคนอื่นเขาสร้างแตกสวดๆบ้านก็บ่สร้าง เอ้าอยู่มาจนว่าสี่ห้าปีอิหยังก็บ่เฮ็ด เงินก็ส่งมาส่ำนี้ส่งมาอิหยังเงินก็บ่พอใช้ก็โกย เพิ่นกดดันหลายๆ จนหมู่ข้างๆที่ว่าอั่นไอ้แกงเห็ดให้กินน่ะเพิ่นก็เลยบอกว่า เป็นไปได้น่ะ ปล่อยวางซะกับพี่กับน้อง เพราะว่าเวลาเฮาเดือดร้อนเฮาบ่มีอยู่มีกินเฮามีปัญหากับแฟนบ่มีไผมารับรู้รับฟังกับเฮาเลยมีแต่โตเฮานี่ล่ะอันไอ้ไอ้ดิ้นรนอยู่ผู้เดียวมอบๆจั่งซี้ หมู่เพิ่นก็สอนดีพี่น้องเพิ่นก็เลยเว้าว่าชีวิตแต่ละคนเมียฝรั่งมันเจอความกดดันจากพี่น้องแต่ละคนบ่คือกัน เพื่อนเพิ่นน่ะสอนดีมากเลย เพื่อนเพิ่นบอกว่าเงินทองน่ะเฮาหาได้ก็ให้นิดๆหน่อยๆให้พอกำลังเฮาอย่าให้เกินเลย เขาขอไอ้เขาขอลำลีลำไรก็บอกว่าไอ้เขาหาของเขาเองแน่บางคนพี่น้องก็คือว่ารอถ่าแต่เงิน รอเอาคอยแต่เงินคนที่ว่าได้ผัวฝรั่งเดือนแล้วเดือนเล่าบางคนก็ส่งเงินช้าก็ทวงพี่น้องบ่เคยคิดว่าความลำบากของเมียฝรั่งส่วนสิเงินเดือนออกส่วนจะไปเฮ็ดงานตากฝนตากหิมะลมตะคุบตะคานส่วนจะไปเฮ็ดงานบางคนก็หนาวๆถีบจักรยานไปเฮ็ดงานส่วนจะได้เงินสิ้นเดือนมาสิส่งให้ทางบ้าน คนทางบ้านเขาบ่ได้มองเห็นความลำบาก เมียฝรั่งเลยเด้ เมียฝรั่งบางคนตากฝน อันใด ตากหิมะไปเฮ็ดงานเหตุการณ์ดึกๆดื่นๆทนความหนาว เขาบ่ได้รับรู้เลยเขารู้แค่ว่าสิ้นเดือนนี้ต้องได้เงินแล้วล่ะนี่คนทางบ้านก็มีจังซั่นเพิ่นจนว่าถอนอกถอนใจว่า อันชีวิตครอบครัวแต่ละคนพ่อแม่เข้าใจกับใครแน่ก็บ่ลำบากบ่กดดัน แต่บางคนที่ว่าพ่อแม่กดดันก็คือต้องดิ้นรนน่ะ เดี๋ยวก็โอ๊ยอยากได้รถไถดาวให้แน่ เดี๋ยวส่งเอาออก บัดที่นี่ดาวมาแล้วเมียอุตส่าห์อันลูกอยู่ทางเมืองนอกอุตส่าห์เก็บเงินก่อน ไปให้พ่อแม่ดาว ดาวเสร็จแล้วพ่อแม่ส่งงวดบ่ไหวลูกก็ต้องรับภาระมาส่งงวดให้ซั่วสิแล้ว จากที่ว่าไอ้จะกลายเป็นอันไอ้ อันแล้วๆกลายเป็นอันในหน้าที่รับผิดชอบอีกเป็นสิ่งหนึ่ง นี่ล่ะเพิ่นเล่าให้ฟังว่าทุกวันนี้ของเพิ่นต้องส่งเสียอันไอ้จ่าย อันรถไถรายเดือนรายเดือน รายปีเพิ่นบอก อยากได้คือหยังเขาเพิ่นแม่ซิมอนก็เลยบอกว่า เจ้าดิ้นรนอยู่ผู้เดียว ดิ้นรนอยู่ผู้เดียว เขาพากันรอถ่าแต่ความหวังกับเจ้า โอ้แบบนี้ข้อยก็บ่เอาคือกันแล้วแต่ความความคิดของแม่ซิมอนเด้อแม่ซิมอนสิบอกพี่น้องเลยว่าบ่ได้ผัวฝรั่งรวยมหาเศรษฐีดอก หาเช้ากินค่ำคือกัน อยากมีอยากได้ก็หาเอาเอง แม่ซิมอนสิว่าจั่งซี้กับพี่น้องไผอยากมีอยากได้ก็หาเอาสิมารอถ่าแต่คนอื่น อันใดหาให้กินจั่งซั้นแขนขาก็มีแม่ซิมอนบอกจั่งซี้เลย พี่น้องแม่ซิมอนเข้าใจเด้ เพราะว่าหยังเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้แบบได้ผัวมหาเศรษฐีสิแบ่งเงิน มหาเศรษฐีเขารวยจั่งซั้นเห็นเขาขี้ถี่เห็นแต่เขาสิบ่ให้อิหยังเฮาเลยเฮาอยากได้เงินอยากได้คำเขามีแต่บอกเฮาไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการพู้น อันแม่ซิมอนก็เลยอั่นโล่งใจตรงคือว่าญาติพี่น้องตะของคือว่าหากินเองหาเก็บหาออมหาสร้างเอาเอง ถ้าแม่นว่าอันที่ว่าเดือดร้อนเล็กน้อยเฮาก็พอซอยเขาได้บ่ได้แบบทุกเดือนทุกสิ้นเดือนอันนี้ของเพิ่นจี้ทุกสิ้นเดือนเลย ขนาดเนี่ยเพิ่นบอกฟังเด้เดือนกุมภาเนี่ย มันจะเป็นเดือนที่ว่ามีแค่ยี่สิบแปดวันแม่นบ่พี่น้องเงินเพิ่นก็สิลดลงเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเต็มวันทุกสามสิบวันเด้ บัดทีนี้เพิ่นก็ต้องส่งเงินเดือนเนี่ยน้อย เพิ่นก็เลยบอกว่า ขนาดส่งไปหน่อยก็จ่ม ก็บ่เคยถามเรื่องข่าวๆก็แปลกใจเนาะเพิ่นว่าตอนที่เพิ่นน่ะได้เปลี่ยนตับ เจ็บไข้ได้ป่วยจังซี้ทางพี่น้อง อันได้เงินที่เพิ่นส่งไปทุกเดือนทุกเดือน ออนไลน์มันก็มีเขาบ่เคยโทรติดตามเกี่ยวกับชีวิตอันการป่วยการหยังของเพิ่นเลย มีแต่ว่าใกล้ถึงสิ้นเดือนแล้วเด้อ ส่งมาเด้อส่งมาเด้อพุ่นพี่น้อง บางคนญาติพี่น้อง แล้วก็วันกงวันเกิดแน่เด้อนะเลี้ยงแน่เด้อจังซี่พี่น้อง โอ้ยเพิ่นละว่าทุกข์ใจค่ะ แต่ผัวเพิ่นก็เห็นเมียกลุ้มใจทุกข์ใจผัวเพิ่นก็ปลอบเนาะปลอบใจว่าให้ ให้ปลงๆแน่ก็ได้ดอกหมู่ทุกคนที่ว่าฮู้จักกับเพิ่นเขาก็บอกว่า เจ้าอย่าไปตามพี่น้องคักหลาย ชีวิตเจ้าผัวเจ้าดูแลดีปานนี้จะเอาชีวิตเจ้าให้มันรอดตรงนี้ ถ้าแม่นผัวบ่ดีผัวบ่เข้าใจบอกเลยเลิกกันเลยย้อนพี่น้อง เห็นหลายคู่แล้วแม่ซิมอนเห็นเลยว่า อันหาเงินหาคำส่งให้พี่น้องจังซี้ส่งไปเสร็จแล้วผัวก็ดูแลเฮาดีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ให้อดบ่ให้อยากค่าน้ำค่าไฟค่าประกงประกันอันสุขภงสุขภาพเขาก็จ่ายเฮาหมดแต่เฮานี่ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดงานเฮ็ดการเพื่อส่งให้ทางบ้านส่งส่ำใดก็บ่พอแล้วก็อยากได้นั่นแล้วก็อยากได้นี่ บ่สิ้นบ่สุดบ่แล้วจักเที่ย ก็ฮู้อยู่ว่าอันได้ผัวฝรั่งมันก็บ่ได้ว่าสิเป็นอันออกไปเดิน นอกบ้านแล้วก็เป็นเด็ดเอาอันใบไม้แทนเงินแล้วก็มาแจกจั่งซั้นแม่ซิมอนก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยชีวิตเจ้าเนาะเจ้าแม่น กดดัน ถ้าแม่นว่าเจ้าคือบ่บอกให้พี่น้องพ่อแม่เจ้าฟังไปโลดว่าอั่นผัวเจ้าอยู่จั่งใดหาจั่งใดเจ้ารับจ้างจั่งใดเพิ่นว่าเว้าจั่งใดเขาก็บ่เชื่อ อันย้อนเจ้าอันใดไปเมืองไทยแรกๆเจ้าเฮ็ดจั่งใดเพิ่นบอกว่าไปที่แรกได้ผัวฝรั่งก็คือว่าไปเลี้ยงญาติพี่น้องเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินกันก็เฮ็ดใช้ชีวิตปกติที่ว่าญาติพี่น้องมารวมกันก็คือเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์อันซื้ออยู่ซื้อกินให้กัน ก็เลยว่าโอ้เจ้าก็เฮ็ดจั่งซั้นเลยเนาะญาติพี่น้องก็สิคิดว่าเจ้ามีเงินมีทองแล้วเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินแหมเพิ่นก็เลยว่าญาติพี่น้องเพิ่นหลาย ถ้าสมมุติว่าญาติพี่น้องคนใดมาขอยืมเงินจั่งซี้ถ้าเพิ่นบ่ซอยเขาจั่งซี้เขาก็สิว่า อันมันได้ผัวฝรั่งมันหยิ่งพี่น้องก็บ่ซอยข้อยก็เลยบอกเนาะแม่สิมาบอกว่าเจ้าบ่ต้องไปสนใจดอกอันใดอันพวกซุมญาติพี่น้องจั่งซี้เพราะว่าหยังเวลาเฮาเดือดร้อน เขาซอยเฮาบ่ได้ดอก เวลาเขาเดือดร้อน เขาอยากเฮาซอย เขาบ่ได้คิดถึงเลยว่าอั่น อันใดอยู่ประเทศนอกเขาลำบากขนาดไหน เขาก็ค่อยได้คิดว่าเมียฝรั่งได้เงินได้คำมีเงินมีผัวฝรั่งก็สิว่ารวยสุผู้สุคนบอกเขาไปโลดว่าได้ผัวจนเว้าเลย ผัวข่อยจนบ่มีดอก อันไหนซ้ำข่อยก็สิหากินบ่เพียงพอแล้วว่าจั่งซี้แม่ซิมอนก็บอกเพิ่นเนาะเพิ่นว่าบอกจั่งใดเขาก็บ่เชื่อ ญาติพี่น้องเพิ่นบ่เชื่อว่าเพิ่น อันใดเพิ่นเคยส่งทุกเดือนทุกเดือนแล้วแล้วแล้วบัดทีนี้เพิ่นไปดาวน์รถให้ผู้ให้พ่อแม่ อันแสนห้าแสนหกดาวน์รถไถออกมาแล้วก็ส่งงวดน่ะแล้วเขาก็เลยคิดว่าเพิ่นมีเงินมีทองเพิ่นก็เลยได้เป็นภาระที่กดดันอีกอันนึง แม่ซิมอนก็เลยว่าเป็นไปได้พี่น้องขออีหยังมาเนี่ยเซาไป นั่นเลย เซาไปสนับสนุน เพราะว่าหยังเงินเพิ่นสิบ่มีในกระเป๋าเลยพี่น้องเงินเพิ่นสิบ่มีเก็บเลย เพิ่นบอกว่าเดือนหนึ่งเด้อต้องเกยหน้าผากนี่ใกล้ถึงสิ้นเดือนจังซี้อันเกยหน้าผากโอ้ยต้องหักเงินเนาะหักเงินค่าประกันสุขภาพตะของอยู่นี่ แล้วก็สิไปหาหมอแน่แล้วก็ได้ส่งให้พ่อแม่แน่ส่งให้พ่อแม่กินก็เดือนละเป็นหมื่นแล้วพี่น้อง แล้วก็ต้องส่งค่างวดรถอีกเอาเดือนละสองหมื่นงวดรถไถน่ะสองหมื่นเขาให้ระยะเวลาสามปีสี่ปี ถ้าแม่นส่งงวดรถบ่ได้ผ่อนไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วแล้วก็สิบ่ได้ขายติถ้าแม่นผ่อนบ่หมดบ่แล้วจักเที่ยเพิ่นเลยว่าภาระมาทางนี้เพิ่นทุกข์ใจ เดี๋ยวอันรถไถนาเนี่ยเพิ่นบอกว่ารถไถเนี่ย ถ้าแม่นว่าหมดงวดงวดแล้วจ้าจะมีอีหยังขนาดรถไถส่งไปบ่ทันได้พออันปีเลย อยากได้รถกระบะสี่ประตูอีกพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่าทุกข์ใจจักจะตัดปัญหาตัดพี่ตัดพ่อตัดแม่ก็สิจั่งใดอีกก็สิเหลือโตนพ่อแม่พ่อแม่ก็บ่เข้าใจก็ฟังแต่ทางความอันญาติพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าอยากมาเล่าสู่กันฟังถ้าผู้ใดเจอพ่อแม่จั่งซี้ก็ให้บอกเพิ่นตรงๆไปโลดเพิ่นบอกตรงๆบอกทุกมื้อทุกวันก็ว่าบ่มีข้อยก็หาเช้ากินค่ำคือกัน หาข้อยก็หาได้ส่ำนี้ล่ะเงินเดือนข้อยก็ส่ำนี้เจ้าก็อย่าเอาโพดเอาโพคักหลายมีส่ำใดก็เอาส่ำนั้นก่อนเพิ่นก็จ่มเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็เลยว่าบ่รู้จักจะบรรยายจั่งใดเวลาถูกสิ้นเดือนมานี่เพิ่นนอนเกยหน้าผากทันทีบางเดือนผัวเพิ่นก็เหลือโตนเมียเนาะเหลือโตนอันใดชีวิตเมียน่ะผัวก็ซอยอยู่นิดๆน้อยๆพี่น้องซอยฝรั่งก็ซอยอยู่ดอกร้อยสองร้อยยูโรมันดูต่อดูทุกเดือนหลายๆเขาก็เบื่อพี่น้องเขาก็ฝรั่งเขาอั่นบ่ได้มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาบ่ได้มาอั่นไอ้ยากกับชีวิตครอบครัวของพี่น้องญาติหรือพี่หรือทางใดใดจั่งซี้เลยผัวเพิ่นก็เลยเห็นเมียก็ทุกข์ใจจั่งซั้นไปไปมาคนเฮามันจะฆ่าตัวตายก็ญ้อนกดดันทางพี่น้องทางพ่อทางแม่ทางญาติเจ้าของ บางคนก็คือว่ากลุ้มอกกลุ้มใจ หาวิธีทางไปบ่ได้คิดอยู่ผู้เดียว คิดอยู่ผู้เดียวตัดปัญหาเลยพี่น้องบางคนก็ฆ่าตัวตายก็มี แม่ซิมันก็เห็น แบบปัญหามันรุมเร้าเข้ามาในคนคนผู้เดียวที่รับผิดชอบ แม่ซิมอนก็บอกเพิ่นว่าบ่ต้องไปเฮ็ดจั่งซั้นดอกถ้าแม่นว่าเจ้าอันใดสิ้นสุดการอันใดผ่อนรถอิหยังหมดแล้วแล้วเจ้าก็คือตัดปัญหาไปโลดคือให้แต่เพิ่นส่งอยู่ส่งกินก็พอแล้ว อันใดที่ว่าพอส่วนซาวเล็กๆน้อยๆเฮาก็ส่วนซาวถ้ามันเกินเลยคักหลายญาติพี่น้องคนนั้นก็อยากยืมญาติพี่น้องคนนี้ก็อยากได้กับเพิ่นบ่แล้วบ่ส่วงเพิ่นตั้งแต่เพิ่นพาในเปลี่ยนตับมานั่นเพิ่นบ่ยอมกลับเมืองไทยเลยพี่น้องแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นกลับดูดูบัดทีนี้พอเพิ่นเป็นสภาพจั่งซี้เพิ่นบ่ยอมอยากจะกลับเมืองไทยเพิ่นเบื่อหน่ายเพิ่นเบื่อพี่น้อง ที่เพิ่นได้ส่งได้เสียให้พ่อแม่คือว่าพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วแล้วพ่อแม่ก็เข้าสังคมเนาะพี่น้องเข้าสังคมทีนี้ก็เห็นลูกคนนั้นคนนี้มีก็เลยไปนำเขา ก็เลยบ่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 สนใจว่าลูกเจ้าของเว้าอิหยังใส่หู อันไหนฟังแต่คนอื่น ฟังแต่คนที่เขาได้ผัวฝรั่งมีจั่งซั้นมีจั่งซี้เมียฝรั่งบางคนเด้อที่ว่าอาศัยอยู่เมืองไทยบ่ได้ทันได้ไปเที่ยวประเทศนอกผัวเขาสิกลับไปกลับมาเล่นชู้ก็มีพี่น้องเล่นชู้ก็มีฝรั่งจับได้ เอาฮอดรถแทกบ้านทิ้งเมดบ้านเป็นล้านๆแทกทิ้งเมด อันใดโอ้หลายเรื่องแม่ซิมอนเดี๋ยวสิมาเว้าต่อเรื่องอันที่ว่า อันได้ผัวอันสร้างบ้านสร้างเฮียน สร้างบ้านสร้างเฮียนคือจังคฤหาสน์ซื้อพื้นที่ตั้งบ่กว้างเฮือสาวอันใดซ้ำน้อยอันเมียคนไทยได้ผัวเฒ่าผัวก็หลงไหลจนว่าสร้างบ้านสร้างเฮียนให้นี่แม่ซิมอนสิมาเล่าฟังอันนี้ยังคักเลยเห็นกับตาแม่ซิมอนก็เลยสิว่า อันเล่าสู่ฟังเนาะที่เพิ่นเจอมาเนาะบางคนกดดันพ่อแม่เนาะ คิดว่าได้ผัวฝรั่งก็สิว่าอัน ฝรั่งให้นั่นให้นี่ได้นะแต่ความเป็นจริงแล้วฝรั่งทุกวันนี้มันบ่แม่นสายเปย์ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แม่ซิมอนยังอยู่ประถมเรียนอันป สี่ ป ห้าสมัยนั้นเด้พี่น้องสมัยนั้นแม่ซิมอนเรียนอยู่ป สี่ ป ห้าเขาว่าอันผัวฝรั่งสร้างบ้านซื้อที่ซื้อทางให้สายเปย์เนาะสมัยนั้นแม่ซิมอนยังเรียนหนังสืออยู่ประถมที่ว่าเขาพากันได้ผัวฝรั่งแถวบ้านเขาพากันได้เนาะผัวฝรั่งสร้างบ้านเป็นวังเป็นคฤหาสน์อันซื้อที่ดินโอ้จักรจักแปลงตอนนั้นแม่ซิมอนบ่รู้เกี่ยวกับอันเขาไปหาผัวฝรั่งไงดอกพี่น้องแม่ซิมอนก็คิดว่าป๊าดผัวฝรั่งเขาคือรวยคือมีเถอะตอนสมัยเด็กน้อยก็คิดไปจังซั่นเองพอมาเจอสมัยตะของ ฝรั่งหาเช้ากินค่ำทั่วทุกคนธรรมดาใส่พื้นฐานอันสวัสดิการทอทอกันพี่น้อง อันละแม่ซิมอนก็เลยว่าตั้งแต่สมัยก่อนเขาอาจสิมีเขาอาจสิหาได้ที่ฝรั่งเขาเปย์ให้แต่ทุกวันนี้เปล่าเด้อจ้าเด้อหาซอยกันหากินซ้ำกันนั่นล่ะคือจังงั้นบ่ว่าผัวอันคนไทยหรือผัวฝรั่งเขาก็หาเช้ากินค่ำรับจ้างคือจังเฮามันบ่แตกต่างกันแค่แตกต่างแค่ว่าสวัสดิการเงินเดือนไปแลกบ้านเฮามันอาจสิได้หลายแต่ทุกวันนี้เรทเงินพี่น้องบ่ถึงสี่สิบแล้วเด้อต่อหนึ่งยูโรเรทเงินมันก็ ต่ำไปแล้วพี่น้องมันก็บ่ได้แบบสิ สายเปย์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงฝรั่งทุกวันนี้เขา save เงินเพื่อสิได้อยู่รอด แต่ละเดือนแต่ละปีเขาก็ต้องการใช้ชีวิตของเขาอันกินเที่ยวอันดูแลครอบครัวของเขาคือกัน กินเมียฝรั่งก็ยับคือเก่าพี่น้องแม่ซิมอนก็จมไปเนาะคือว่าอันอันเมียฝรั่งบางคนเจอสภาพจังซี่จิตใจแต่ละคนที่มาอยู่ต่างแดนแม่นบ่ที่มาเจอพี่น้องกดดันมันก็ให้ชีวิตเฮา บ่จากชีวิตเฮาสิราบรื่นไปกับสามีบ่ได้เอาหยังมาคิดใส่หัว พอมาเจอพี่น้องญาติจังซี่ เรื่องคิดในหัวกลุ้มใจมันก็มาบางคนก็คือใช้ชีวิตบ่สนใจก็คือว่าส่งให้พ่อแม่กินแล้วก็แล้ว ส่งให้พ่อแม่กินพ่อแม่ก็บ่ได้เรียกร้องเอาอีหยังก็คือจบ บางคนพี่น้องก็เรียกร้องอยากเอานั่นอันนี้ยังให้ส่วนเศร้าตลอดยังส่งเสียให้ตลอดอันนั้นบางคนก็รับผิดชอบหน้าที่นี่พี่น้องมันก็มีหลายแต่หลายคนที่ว่าเจอจังซี่ แม่ซิมอนก็โอ้ยหลายคนที่พี่อันที่พี่รุ่นรุ่นที่ว่าเขามาก่อนทุกวันนี้เขาก็ยังหาเงินหาทองส่งเสียดูแลครอบครัวบ่แม่นแต่ว่าพี่น้องส่งเสียฮอดหลานฮอดเหลนโอ้พี่น้องรับผิดชอบหลายแต่หลายบางคนก็รับผิดชอบฮอด อันไหนน้องชายน้องสาว แบบว่าดึงกันซอยกันจังซี้บางคนเขาก็ไหวเนาะเพราะเงินเดือนเขาก็ไหวเขาก็เก็บออมเป็นบางคนคือว่าตัดขาดเลยพี่น้องมันยุ่งยากคักหลายมีแต่เห็นแก่ได้มันก็ลำบากจิตใจเพิ่นเพิ่นอยู่กับผัวเพิ่นสุขสำบายแล้วพี่น้องหาแต่ความลำบากมาให้บางคนเขาก็ตัดออกเลยตัดพี่ตัดน้องตัดพ่อตัดแม่ก็มีบางคนบ่สนใจเลย มันหลายหลายรูปแบบเมียฝรั่งแม่ซิมอนก็มาเจออันสภาพของเพิ่นแม่ซิมอนก็ได้มาเล่าสู่ฟังเนาะตั้งแต่ที่ว่าเพิ่นผ่าตัดตับแม่ซิมอนก็ไปเยี่ยมเพิ่นเยี่ยมเสร็จแล้วเพิ่นก็เว้าเรื่องราวของเพิ่นตั้งแต่ว่าผ่าตับแล้วแล้วบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการพี่น้องก็ทวงถามถึงเรื่องเงินต่อละเดือนต่อละเดือนคนเฮามันบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการได้กินเงินของคนที่ว่ารักษาบริษัทเขาก็ดีอยู่มีสวัสดิการที่ว่าเฮาป่วยเฮาได้เฮาได้อยู่บ้านเขาก็ให้เงินเดือนเฮาล่ะแต่มันก็บ่ได้แบบแบบเต็มปานใดอะพี่น้องเพราะว่าเขาก็ให้ เฮาอั่นทำงานทำความสะอาดเขาก็ให้บ่ได้เต็มตามที่เฮาไปเฮ็ดงาน บางสวัสดิการเขาก็มีข้อแม้ คือว่าเธอป่วยก็ให้ครึ่งหนึ่งบางคนก็ให้ป่วยให้ราคาเงินรายเดือนเต็ม สวัสดิการแต่ละคนมันบ่คือกันเพิ่นก็เลยทุกข์ใจเพิ่นก็เลยคิดว่า เป็นไปได้ก็ตายซะบ่ต้องมีชีวิตอยู่ดอกลำบากกับพี่น้องกับพ่อกับแม่กดดันเพิ่นก็ต้องเก็บเงินเก็บคำก้อนนี่เพื่อจะได้ส่งให้พ่อให้แม่ได้กินต้องส่งค่างวดรถไถแต่ละเดือนเพิ่นก็เลยกลุ้มใจเพิ่นบางเดือนบางบางเดือนเพิ่นบ่หมุนเวียนบ่ทัน ค่าใช้จ่ายเพิ่นมันหลาย เพิ่นก็ปรึกษาผัวเพิ่นก็ให้เล็กน้อยเพิ่นก็บ่กล้าเพิ่นก็เกรงใจผัวเพิ่นเนาะผัวเพิ่นก็รับฟังหมดนั่นแหละผัวเพิ่นเข้าใจหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นได้ผัวดีอยู่ แล้วบัดตาที่นี่บางคนบางหมู่ก็บอกให้เพิ่นแบบเป็นไปได้ก็คือตัดแหน่จักหน่อยนะแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องในในเมื่อเพิ่นเป็นคนที่ว่าเริ่มดูแลจั่งซี้มาแต่ใดแต่ไรแล้วแล้วมาตั้งแต่หลายปีแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นจะมาตัดห่างเหินเพิ่นเลยตัดสินใจบ่ทันได้ได้ทันเด็ดขาด แม่ซิมอนก็บอกเพิ่นว่าค่อยๆทอนถอยออกมาน้อยๆถอยออกมาแต่พ่อแม่น่ะส่งเสียให้กินปกติก็บ่เป็นหยังดอกถ้าพ่อแม่เกินเลยหรือว่าเรียกร้องเอาเกินไปหลายๆนั่น เฮาก็ส่งแต่เงินค่ารายเดือนให้เพิ่นกินตามที่เฮาไหวนั่นแหละแต่พี่น้องบางคนเขามีแข้งมีขาคือกันมีมือมีตีนคือกันให้เขาหากินเองแหน่ก็ได้ดอกถ้าเขาเดือดร้อนอีหลีที่เขาบ่ไหวอีหลีจั่งค่อยช่วยเหลือจั่งซั้นบ่แม่นอยู่ซื่อทุกสิ้นเดือนเขามาขอก็ให้วันกงวันเกิดมันบ่ได้สำคัญขนาดนั้นสำหรับบ้านเฮาอันแค่ให้เงินกินอะไรน้อยก็ได้อยู่แต่จะให้เป็นเงินเป็นก้อนเป็นคำวันเกิดโอ้ยข้อยก็บ่เฮ็ดเด้อพี่น้องข้อยบ่เฮ็ด ข้อยให้เล็กน้อยอยู่ไปกินหมูกระทงกระทะถ้าจะให้แบบเงินวันเกิดซื้อทองให้ซื้อทองให้แน่ซื้อทองให้หลานแน่วันเกิดโอ้จั่งซั้นก็ลำบากใจเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นเป็นเนาะพี่น้องวันเกิดหลานมาผู้ใดคลอดลูกใหม่ๆก็ขอทองเนาะเมียฝรั่งคลิปยาวแล้วพี่น้อง <laughs> แม่สิบ่จะไปเฮ็ดงานแล้วเด้อจ้ะเด้อขอบคุณที่สุผู้สุคนเข้ามารับชมให้กำลังใจเด้อจ้าฝากติดตามคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย